今なんじゃないメラメラとたぎるこんな僕にも潜む正義がどうしようもない衝動に駆られてほら気づけば手を握っている。一体絶対そんなに荷物を背負い込んでどこへ行く。
ก็เปิดมาฉากแรกนะเป็นฉากนะบริษัทคอฟิลฟิลเดย์นะอย่าต้องพูดซ้ำเดี๋ยวมันไม่เหมือนเดิมก็เป็นฉากที่คาซึยะกำลังคุยกับผู้จัดการเว็บไซต์นะหาผู้ระลงทุนนะคาซึยะก็เหงื่อตกมันจะปิ๊กตูดกูมิเนี่ยอีเด้อว่าพึงพอใจระดับที่หนึ่งร้อยสิบสองเขากับเธอคนนั้นก็ตัดมาที่ฉากที่นะโรงพยาบาลนะเหมือนที่ซุจะมาเยี่ยมคุณยายนะนางพยาบาลก็บอกว่าสวัสดีจ้าอีดอกจิซุก็ตอบกลับว่าอ่ะสวัสดีค่ะแล้วก็เดินเดินไปนะแล้วก็ flashback ไปถึงเรื่องราวของคาซึยะนะที่ชวนมาทำหนังนะเรามาสร้างหนังด้วยกันเถอะจิซุก็อ้ำอืมนะก็เป็นภาพ flashback ถึงการสร้างหนังของคาซึยะนะกับจิซุที่อยู่ในห้องกันสองต่อสองนะจะทำให้สำเร็จไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามจิซุก็อ้ำอืมนะก็เดินจากไปนะจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ห้องของยายจิซุนะยายจิซุก็ตอบเขาพูดขึ้นมาว่าอ้าวจิซุมาแล้วหรือจ๊ะจากนั้นยายก็บอกกับเด็กที่มาเล่นด้วยบอกว่าไว้เจอกันนะยูทาโร่คุงไอเด็กเปรตที่ไหนก็ไม่รู้ก็ตอบกับยายไปว่าขอบคุณที่อ่านหนังสือให้ผมฟังนะครับแต่ที่หลังไม่ต้องนะจากนั้นยายก็พูดกับจิซุว่าสนิทกันจากที่สวนนะแล้วรู้จักพ่อแม่น้องไหมไปทำให้เป็นห่วงไม่ได้นะคะจิซุพูดขึ้นนะยายของจิซุก็ตอบกลับว่าแหม่มให้ยายที่อยู่ได้อีกไม่นานมีหนุ่มสักคนจะเป็นอะไรไปจิซุก็ตอบกลับว่าให้ตายพูดแบบนั้นอีกแล้วนะอีดอกยายของจิซุก็พูดขึ้นมาว่าแล้วเจ้าล่ะไปยังไงบ้างชีวิตราบรื่นดีไหมจิซุก็เอออืมแล้วก็จิซุ flashback ไปถึงเรื่องราวของคาซึยะนะฉันคิดว่าน่ะเรื่องนี้บอกเล่าเรื่องราวของคุณยายโซยุริกับมิซึฮาระน่าจะดีที่สุดนะจิซุก็อ้ำอืมแล้วก็พูดขึ้นว่าหนูมีเรื่องอยากคุยด้วยค่ะจากนั้นภาพก็ตัดมาหลังคุยกันเสร็จนะเอ๊ะหนังหรือจ๊ะจากนั้นยายของจิซุก็ขำนะแหม่มคิกคิกฮู้ฮู้ จิซุก็ตะโกนตอบกลับไปว่าไม่เห็นต้องหัวเราะเลยนี่อีดอกยายของจิซุก็บอกว่าขอโทษนะจ๊ะยายต้องสนับสนุนอยู่แล้วยายว่าเป็นแผนการที่ยอดเยี่ยมมากเลยนะคาซึยะคุงเป็นคนต้นคิดใช่ไหมล่ะจิซุก็ตกใจนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าคงรู้ว่าหลานอยากให้ยายเห็นหนังที่ตัวเองแสดงเลยอยากจะช่วยสินะจ๊ะจิซุก็อ้ำอืมแล้วก็พึมพำในใจคือว่าทำไมถึงรู้นะยายก็พูดขึ้นมาโอเคอยู่แล้วเรื่องของยายจะเขียนลงไปแบบไหนก็ได้เขียนไปว่ามีชีวิตอยู่ได้อีกอาทิตย์เดียวเอารูปยายตอนใกล้หมดสภาพไปลงก็ได้นะจิโร่ก็ตอบกลับว่ามึงไม่ต้องขนาดนั้นก็ได้อีดอกยายก็ยังพูดอยู่ว่าฮิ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  งั้นเลยยายตั้งตารอดูเลยล่ะจิซุก็อ้าอืมนะจากนั้นก็ยายก็ยังพูดอีกว่าต้องขอบคุณคาซึยะคุงแล้วล่ะจากนั้นก็เป็นภาพ flashback ไปถึงคาซึยะนะที่ชวนมาทำหนังโป๊ด้วยกันนะจะทำให้สำเร็จไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามจิซุก็อ้าอืมนะจากนั้นก็เป็นภาพ flashback ตอนที่คาซึยะกับจิซุมาเจอกับคุณยายครั้งแรกนะตายแล้วย่าของคาซึยะกับยายของหนูรู้จักกันเลยคะเนี่ยอาจจะเป็นเพราะลิขิตก็ได้นะจากนั้นจิซุก็อ้าอืมนะแล้วก็พูดกันว่านี่ตอนนั้นน่ะยายจิซุก็ตกใจเอ๊ะยายคิดอย่างไงเลยคะตอนที่รู้ว่าหนูมีแฟนคุณยายคิดอย่างไงคะยายจิซุพอได้ยินก็ตกใจแล้วก็พูดกันมาว่าเอาจริงๆก็เป็นห่วงจ้าเพราะเจ้าไม่เคยพาผู้ชายมาให้รู้จักเลยสักครั้งตอนแรกยายยังคิดว่าหรือจะชอบผู้หญิงเลยล่ะก็คิดว่าจะพาคนที่เป็นผู้เป็นคนมาแนะนำไหมจิโตก็เอออืมนะจิโตก็พูดกันว่าเออไม่รู้สิเป็นผู้เป็นคนหรือเปล่านะยายก็พูดขึ้นมาอีกว่าคนเราไม่ว่าใครก็ต้องมีชีวิตอยู่เพื่อเติมเต็มซึ่งกันและกันทั้งนั้นไม่มีมนุษย์คนไหนที่เพียบพร้อมเพราะงั้นต้องมีคนข้างๆมาเดิมเติมส่วนที่ขาดให้เต็มจีซูเจ้านะเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลยนะทั้งสวยขยันแล้วก็ตั้งใจมีความสามารถจิตใจดีเป็นหลานที่เติบโตมาอย่างดีจริงๆจีซูก็เขินแล้วก็พูดขึ้นว่าจู่ๆพูดอะไรกันคะยายของจีซูก็ยังพูดอยู่ว่าเสียงมึงตอแหลมากเลยคาซึยะคุงก็ไม่สมบูรณ์แบบยังมีส่วนที่พึ่งพาไม่ได้เป็นหนุ่มมหาลัยธรรมดาที่มีทั้งความอ่อนแอและจุดที่ต้องดูแลแต่ไม่มีใครที่เหมาะกับเจ้าเท่าเขาแล้วล่ะยายของจิซูก็พูดขึ้นนะเพราะใบหน้าที่มีรอยยิ้มนะจิซูก็ตื้นตันใจนะยายของจิซูก็ยังพูดอยู่ว่ายายจะตั้งตารอดูหนังนะจ๊ะราตรีสวัสดิ์นะอีดอกจิซูก็อ้าอืมนะจากนั้นภาพก็ตัดมาที่ฉากที่คาซึยะวิ่ง บาริทอนนะบาริทอนอะไรวะแล้วก็พูดความในใจขึ้นมาว่าต้องรีบต้องรีบไปบอกมิซึฮาระจากนั้นคาซึยะก็มาเจอจิซูอยู่ตรงบันไดทางเข้าห้องนะคาซึยะก็พูดความในใจขึ้นว่ามิมิมิซึฮาระจิซูก็มองคาซึยะแล้วก็อืมนะคาซึยะก็พูดขึ้นมาฉันฉันจะไปให้เขาตรวจมาแล้วคุณมิซึซุมิเขาโอเคแล้วจิซูก็อืมแล้วก็เดินขึ้นบันไดแล้วก็พูดขึ้นมางั้นเลยฉันว่าเรารีบน่าจะดีกว่าฉันเปิดผับลิสเลยได้ได้ไหมโอเคหรือเปล่าจีซูก็ตอบกลับไปว่าเอาสิฝากด้วยนะคุณยายก็อนุญาตแล้วว่าให้เขียนเรื่องท่านได้คาเซ่ก็ตกใจแล้วก็พูดขึ้นมาอ่ะงั้นเลยค่อยอย่างชั่วแล้วก็พูดความในใจขึ้นมาว่าทำไมเย็นชาจังจีซูก็อืมนะแล้วก็พูดขึ้นมาว่าเป็นคนดีจริงๆเลยนะนายเนี่ยเป็นคนดีจังเลยนะจิซูก็พูดขึ้นแล้วก็เข้าประตูห้องไปนะคาเซยะพอได้ยินก็เขินหน้าแดงนะจิซูก็ยังพูดตะโกนอีกว่าจะบอกแค่นั้นแหละอีดอจากนั้นคาเซยะก็กำหมัดนะพอที่ชักว่าวเอ้ยไม่ใช่แล้วก็พูดความในใจขึ้นมาว่ารวยต้องรวยจะทำให้สำเร็จให้ดู และแล้วก้าวแรกสู่ความฝันของผมกับมิเซระจากนั้นคาซึยะก็พนมมือแล้วก็พูดกันว่าฝากด้วยนะครับแล้วก็เหมือนคลิกอะไรสักอย่างนะเหมือนเว็บโป้หรือเปล่าหรืออะไรสักอย่างนะภาพก็ตัดมาที่รูปภาพของตาของจิซุรุนะจิซุรุก็สวดมนต์ภาวนาเหมือนกันนะขอให้หวยงวดนี้ถูกด้วยนะคะฝากด้วยนะจากนั้นก็เป็นภาพของเว็บไซต์นะเว็บไซต์เว็บไซต์ระลงทุนนะมาถึงโชคชะตาได้เปิดขึ้นแล้ว
純金製の欠乏感を左の耳にぶら下げて、方向性の優越感をまとったら、抗菌性の停滞感を両手の爪に散りばめて、どうせ何も起きることのないこの夜夜夜夜。